สวัสดีครับ วันนี้รีวิวกันรัวๆเลยนะครับรองเท้าหนังสังเคราะห์ คู่ที่ 2 ที่ผมสั่งมา จะเป็นออเดอร์ที่ 3 ที่ผมสั่งจาก Lazada นะครับ ใส่ถุงมาอย่างดี เป็นกล่องรองเท้ามาเลย แล้วก็มีเชือกไปรษณีย์รัดมา ป้องกันสินค้าสูญหายอย่างดี นะตัวนี้เป็นสีดำนะ เมื่อกี้ผมรีวิวไปแล้วเป็นสีน้ำตาล เป็นแบบเดียวกันเลย ผมชอบ ผมเลยสั่งมา2คู่เนี่ยฮะ ใส่ฟอยล์มาอย่างดีกันกระแทกสวยงาม ดูมีค่ามีราคานะ นี่ฮะยี่ห้อ csb ร้านอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ ไซส์44แต่เป็นร้านที่อยู่ในไทยนะครับเป็นแบบเดียวกันเลยฮะ แต่คนละสี บอกก่อนนะครับเป็นหนังสังเคราะห์แต่นิ่มฮะดูแข็งแรงเย็บดีมาก พื้นเป็นยางนะครับ ระหว่างยางกับหนังเนี่ยครับเป็นด้ายเดินด้ายใหญ่นะฮะ เดินด้ายใหญ่ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นเดินด้ายคู่ เป็นด้ายใหญ่คู่แล้วก็ด้ายเล็กเดินคู่นะฮะ ด้านหลังเช่นกัน ด้ายใหญ่2เส้นแล้วก็ด้ายเล็กเดินคู่ มีกิมมิคมานะฮะ นี่ฮะขอบก็เป็นฟองน้ำนิ่มฮะ หูก็เป็นยางยืดเห็นไหมฮะ โอ้ผมพอใจมาก และที่สำคัญด้านในนะ csb เป็นฟองน้ำนิ่มนะฮะ เขามี กระดาษดันทรงมาให้ แล้วก็มีฟองน้ำดันทรงฮะ สวยงามครับเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งครับ มีกันชื้นด้วยนะ นี่ฮะ ของคุณภาพฮะ นี่ฮะอย่างนี้ผมว่าร้านรองเท้า ที่เคยได้เงินผมนะปกติผมจะไปซื้อที่บางลำพู สงสัย ผมไม่ต้องไปซื้อบางลำพูแล้ว ซื้อใน Lazada นี่แหละ นี่ฮะ สีดำ สวยงามมาก นี่นะฮะ สีดำ สวยงามมากตัดเย็บดีวัสดุดีฮะ เป็นหนังสังเคราะห์นุ่มฮะ ยี่ห้อ csb นี่นะฮะ csb นี่ฮะมีเว็บไซต์ด้วยนะ csbshoe.com อีเมล sale@csbshoe.com มาตรฐานฮะ เดี๋ยวนี้เขาทำราคากันอย่างนี้แล้วนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ สินค้าดีได้มาตรฐานหลายราคาถูกผมราคาส่งเลยแหละผมว่า นี่นะฮะ เดี๋ยวลองมาใส่ดูครับ โอ้โห ใส่แล้วพอดีเพะเลยครับ อย่างตัดเลย สีดำ ใส่สบายครับ ลองเดินดูนะครับ โอ้โห อย่างตัดเลยอ่ะ นี่ผมดันสุดเหลือประมาณครึ่งนิ้ว พอดีเพะ หายาก ซื้อรองเท้าที่จะได้แบบถูกใจอย่างนี้นะ นี่ฮะ สวยงาม เนี่ยพอเราได้รองเท้าสวยๆ รองเท้าที่ใส่สบายๆ ไม่หลวมเกิน ไม่แน่นเกินนะฮะ ไซส์ 45 ผมซื้อรอบแรกก็หลวมนิดนึง ก็หลวมประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ แต่ตัวนี้พอดีเลยเหลือแค่ครึ่งนิ้ว สบายใส่สบายครับ ยืนยันครับ ครับ ก็สรุปว่า รองเท้ายี่ห้อ csb นะฮะ csb ที่ผมสั่งจาก Lazada รอบนี้ถูกใจมากทั้ง คุณภาพของวัสดุและการตัดเย็บ และที่สำคัญพื้นเป็นนุ่มนะฮะ และที่สำคัญคือไซส์ผมใส่ไปดีเพะเหมือนรองเท้าตัดเลย ใครสนใจก็เข้าไปดูใน Lazada ได้นะครับ แต่ผมจำร้านไม่ได้ร้านอะไร แต่รู้แต่ว่ายี่ห้อนี้มันยี่ห้อ csb มีเว็บไซต์อย่างที่แจ้งนะครับ มี www.csbshoes.com แล้วก็อีเมล sale@csbshoes.com นะครับ นี่ฮะโลโก้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดคุ้มฮะ ปกติผมไปซื้อรองเท้าหนังแท้นะ คู่หนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 นะฮะ หรือว่าถ้าเขามีช่วงเซลล์ก็คู่หนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท แต่บางทีก็ได้ไซส์มั่ง ไม่ได้ไซส์มั่ง เล็กไปใหญ่ไปมั่ง คือเป็นรองเท้าที่เขาลดราคา แต่เป็นหนังแท้นะ แต่ตัวนี้ผมได้มา 2 คู่ 888 บาทตกคู่ละ 450 บาทรวมส่งแล้วนะ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรองเท้าจาก Lazada ให้เครดิตกันหน่อยนะครับ csb ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ รองเท้าสวยให้2นิ้วเลย